อ่าสวัสดีครับผม คลิปนี้มาลองสัญญาณบลูทูธนะฮะสตรีมมิ่งนะครับผม Network Audio Player นะฮะ อันนี้ของ Marantz นะครับ NA หกศูนย์ศูนย์หก นะครับผม นี่นะ ตอนนี้ลองกับ iPhone สิบสาม Pro Max นะฮะ นี่ฮะ ลดเสียงเพิ่มเสียงที่ตัวนี้ได้นะฮะ นี่นะฮะ มันจะขึ้นโชว์ตามเลยนะครับผม นี่นะฮะ integrate amp ที่ใช้เป็น K ครับ เค วี สามร้อย ไอ นะนี่ฮะ ลดเสียงเพิ่มเสียงที่ตัวนี้ก็ได้นะครับ
I will get
นี่นะ อ่า
realize it's right.
นี่ก็จะเป็นอ่าที่ใช้ลองลำโพงครับ เป็น Procera ครับ พี ห้า คนนี้นะฮะ
If it's
อ่ะขออนุญาตฝากร้านนะครับไลน์เฟซบุ๊กนะฮะช่องทางติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นนะครับร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ
This is starting.
นี่ฮะเสียงดีมากนะฮะ
It's right.
อันนี้ก็จะเป็นรีโมทเขาครับรีโมทก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ dimmer พักหน้าจอได้นะฮะอ่าหรืออ่าใช้ Spotify ได้นะครับ Spotify นะฮะอ่า Spotify นะครับนี่นะครับนี่นะฮะนี่เปิดจาก Spotify ฮะเสียงดีมากนะ สภาพสวยนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะอ่าทุก input นะฮะลองหมดแล้วใช้งานได้ปกตินะครับ digital out ใช้งานได้หมดเลยนะครับผมนี่ network ใช้สายแลนสตรีมมิ่งได้เลยนะครับ นี่นะฮะ
หากว่าไม่ยอมใจอ่อน
โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่ทันได้ดูท่าที